โอ้ยมันบ่เกี่ยวว่าเรียนเก่งหรือบ่เก่ง
มีอะไรกินมั่งมื้อนี้
ยังไม่เสร็จอะไร
เขาเขาคนที่คนที่ใจนะเขาที่ตลาดเนี่ย
อันนี้ลาบเป็ดบ่เอ้ย
แม่นว่า ไปมาละสู
ฮะ อันนี้ยำ ไก่ทอด
ได้แข็งแรงได้อันหัวโปนนั่นนั่นมันโปน มันซ่อนเลย
อันนี้ต้มจืดเจ้า
เอาคือแมวใคร
ต้ม
บ่เลยนะ
มากินแหละ
จืด
ฮะ
ฮะคือแมวใครมาไข่กินแหละ
ใครเอ็นข่อยบ่นะ
และด่างมันกันยังมันแห้งย่างมันเป็น
มีปลาครับ ปลาดุกปลาดุก
เอออันนี้ปลาดุกผัดเผ็ดกับผัดเผ็ดเตรียมกัน
ผัดเผ็ดปลาดุก อืม
อันนี้ต้มจืด
ต้มจืด
อืม
เจ้ามีเขาวะแหละ เขาเขาเขาหุงน่ะ
เข้าความว่า
เขาก็กำลัง
ข้าวเจ้า
เพื่อนเลือตายมันประจด เลิกเลิก
มันสูงอะมันใหม่นะ
อืม
ได้อันนั้นน้องเขาอยู่บ่ เงินอันนั้นน่ะ
อันนี้แอปเนี่ยมันบ่ได้เงินสดได้
อืม
แอปเนี่ยบ่ได้เงินสดเด้
เฮาบ่แอบน้ำเขาให้เฮาได้
ลงท้ายเดือนหนึ่ง
เออ
โอ้ยบ่แม่นสามนะ
เออสามก็
ลงท้ายเดือนหนึ่ง
สามก็ได้ไว้อยู่
ลงท้ายเดือนสาม
จี้ได้ไว้อยู่บ่จี้มาถึงเอาบ่
อืม ผัดปลาดุก ผัดปลาดุกก่อน
ไม่ใช่ทางขยะเนี่ย ทางขยะจะไม่ใช่
หลายโพดปลาดุกนะออกอีก
บอก
อืม
เห็นว่าอ้ายเห็นหลาย อ้ายหลายโพด
เอาอยู่ก็ได้
ไม่ใช่
โอ้ทางอยู่ได้
ว่างหมอนให้ป้าแน่แล้วน้ำใส่ บอกแกงส้มนะ น้ำใส่แล้วก็ลง ไม่หมด
พริกไทยเม็ดนะอันนี้ป่ะ
คนหมูคือซอส
ไข่เม็ดอยู่ในถังน้ำแข็ง
ในตลาดโนนตูมเนาะ
อืม
ตลาดโนนตูมบ่นี่นะ เหลือ เรื่องกรุง
เห็นอยู่บ่ ในถังนี่
อ๋อ โอ้
อันนี้มันดำไม่ซื้อได้เลยแต่ว่ามันหาขนาดนี้ เอาอยู่บ่
เออ เอามาใช้ มันไม่ได้เน่าหรอวะ
อืม
ปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุก
ลงเฟซเขารู้จักเบิดที่เลยเนาะ
เออ
ห้วยห้วยร้านพ่อใหญ่อยู่นี่สิว่าเด้อ
ขายอยู่นนตูมนะคะ
เออ มื้อแลงครับตลาดโนนตูมนะครับเด้อมื้อแลง
ตลาดคลองถมนนตูม
พิกัด อันนี้บ้านน้องเขียนนะนี่ หม้องอัน ผลิตเพิ่นน่ะ <laughs> หม้องจำหน่ายอยู่อยู่ตลาดทุกตลาดเลย
งานโต๊ะจีนเหรอ
วันวันอังคารสิอยู่
หนองเอียนทุ่ง
บ้านหนองเอียนทุ่ง
<coughs> ปกติอยู่โรงเรียนผึ่งแดดวิทยาคาร
วันพุธ อ่าปกติยามมื้อเช้าวะครับ
นะเช้าเที่ยง
เช้าเที่ยงอ่าสิอยู่
อยู่โรงเรียน
พึ่งแดวิทยาคาร
ผึ่งแดดโรงเรียนมัธยมโอ้โห
ไป
ร้านร้านน้อยโต๊ะจีนนะครับ เด้อบ้านหนองเขียน
อืมตำบลพึ่งแดด
ตำบลพุนแดดอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
รับจัดโต๊ะจีนทั่วประเทศ
นี่แหละ รับสั่งโต๊ะจีนทั่วประเทศ
โอ้ยบ่เป็นตัวประเทศ
เฮ้ย
<laughs> โอ้ผู้บอกกันดีนะตายกัน น้อยโต๊ะจีนหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์เก้าห้าห้าเก้าแปดเจ็ดห้าหกห้า
อ่านี่เด้อครับเด้อร้านน้อยโต๊ะจีน เบอร์โทรเพิ่นถ้าติดต่อเพิ่นทางนี่เดี๋ยวผมสิขึ้นแคปชั่นให้นำหน้าเด้อครับ เด้อข้างหน้าคลิปนี่ละ ขายทุกอย่าง อันนั้นอิหยังเอ่ยน่ะไก่บ่
ไก่
เขียวหวานเนาะ
อืม
เออ